เด็กก็นิ้วชี้ นะ ก็ไปช่วยทำให้อะไร นิ้ว ชี้ขึ้นมาชี้เนี้ย <laughs> ชี้คนนี้ชนิดได้ต้องใช้ extensor indicis จริงๆมันก็มี extensor ของอะไรด้วย digitorum ด้วย แต่อยู่ชั้นแรก แต่ชั้นลึกลงมาจะมีกล้ามเนื้อมัดอยู่ตรงนี้ครับ การเจอคนไข้เหยียดนิ้วชี้ไม่ค่อยได้ เหยียดชี้ได้ไม่ตรง ผลสุดท้ายอาจารย์ต้องมานวดตรงข้างบนนี้ นะ มานวดมัดของเขา แต่ถ้าเรานวดแถวนี้มันจะโดนเอ็นไม่มีผลเท่าไหร่ นะ ให้มานวดตัว muscle ซึ่งอยู่เหนือข้อศอก ตรงนี้พอกดลงไป นะครับ พอไล่นวดลงไป พอตรงนี้คลายตัวตรงนี้ก็มีแรงขึ้น
นวดเหนือข้อศอกเหรออาจารย์
ไม่ใช่จุด ไม่ใช่โทษทีเหนือข้อมือ นะ เพราะตัวนี้เขาจะเกาะมาต่ำ มากๆเลยแถวๆนี้ แล้วส่งไปที่นิ้วชี้ นั้นจะอยู่แถวนี้ อยู่ชั้นลึกลงมา คือมันจะเรียงลงไปไง ตึ๊ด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 เรียงลงไปตามนี้ supinator ใช่ไหม extensor digitorum อะไรต่างๆ ไล่ลงไป แล้วผลสุดท้ายพอ indicis ก็จะอยู่ต่ำมาก ก็ลงมาที่นิ้วชี้นั้นการที่นิ้วชี้ชี้ได้อย่างเงี้ย เนี่ย เอ็นเส้น ที่ชี้ตรงนี้ก็ต้องเป็นอาศัย indicis ซึ่งมาจากข้างบนนี้ กล้ามเนื้อจะอยู่แถวๆนี้ อยู่ออกมาทางด้านหลัง นะครับ แล้วคนไข้เหยียดไม่ค่อยได้ นะครับ ชี้นิ้วไม่ค่อยขึ้นอย่างเงี้ย ก็ต้องมานวดแถวนี้ ต่ำลงมานะฮะ ถ้านิ้วโป้งก็นวดมาทางแถบนิ้วโป้งเราก็ไล่ เวลาลากก็ลากเส้นมาทางนี้ นวดแถวนี้ เห็นไหม ถ้าเป็นนิ้วชี้ก็นวดลาก ง่ายๆก็คือลากจากเส้นมา เอายึดส่วนปลายมาแล้วลากมา ถ้าเราไม่รู้นะ เราไม่รู้กล้ามเนื้อ นิ้วโป้งก็ลากมันมา มันก็ออกอยู่ข้างๆนะ แต่ต้องมาทางด้านหลัง มันจะเฉียงมาทางด้านหลังของ กลุ่ม dorsiflex แต่ไม่ได้เกาะบนกระดูก lateral epicondyle ส่วนใหญ่ก็จะเกาะอยู่บน radius กับ ulna นะ โดยเฉพาะเกาะทางด้าน ulna เนี่ยเกาะชิดติดนี่เลย ติดกระดูกเลย ส่วนชั้นบนก็อยู่บนกล้ามเนื้อกลุ่มพวกนี้ นะฮะ เข้าไปในมือก็จะมีกล้ามเนื้อที่อาจารย์บอกไปแล้ว interossei ซึ่งอยู่ระหว่างร่องนี้ ก็สามารถนวดเข้าไปได้ พวกนี้ก็ทำหน้าที่กางนิ้วออก ดออ้าป้าหุบจำได้ไหม palmar interossei ทำหน้าที่หุบนิ้ว แต่ถ้ากางนิ้ว คนกางนิ้วไม่ค่อยได้ ถ้ากางนิ้วไม่ค่อยได้ คุณต้องนวดตรงไหน ต้องนวดร่องหลังนิ้ว แต่ถ้าหุบนิ้วไม่ค่อยได้ ต้องนวดร่องหน้านิ้ว หน้าฝ่ามือ นะ เพราะกล้ามเนื้อมันอยู่ตรงนี้
เอาใหม่นะอาจารย์กลางนิ้วไม่ได้นวดร่อง
ถ้ากางนิ้วไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยได้ ต้องนวดด้านกล้ามเนื้อด้านหลังร่องฝ่ามือ ด้านหลังนะครับ เพราะว่า dorsal interossei ทำหน้าที่กาง แต่ถ้าหุบ นี่หุบนิ้วไม่ได้ ต้องนวดทางด้าน ฝ่ามือ หรือด้านหน้านั่นเอง อันนี้เป็น intrinsic muscle แต่พวกกลุ่มชั้น ทั้ง 12 มัดนี้เป็น extrinsic extrinsic คือเป็นตัวที่มัดจากข้างนอกเข้าไปข้างใน กี่นาที?